เงินออกซื้อแน่นอนขอบคุณครับ เจเบนขอบคุณเจเบนด้วยครับขอบคุณแม่เบนด้วยนะครับที่อยู่ในกระบวนการหาระบบติ้งสำหรับงานไหว้ครูนะครับขอบคุณนะครับวันนี้ sub นะ100แดงครับขอบคุณครับปรบมือครับทุกคนครับ สุดยอดมากๆน่ารักมาก น่ารักมากคุณน้ำเดี๋ยวแม่ทักหานะคุณแม่จันเพนได้เลยครับผมคุณแม่จันเพนนะครับอยากจะ support ระบบตรงติงสำหรับงานไหว้ครูทักหาพี่น้ำได้เลยนะครับพี่น้ำก็เป็นสื่อกลางส่งต่อมาให้เนี่ยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ พี่น้องขอบคุณพี่น้องแก๊งระแวงด้วยครับผมที่หาระบบตรงติงมาให้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับฝากกันทุกวันทุกวันเลยแล้วกันเนอะ ฝากกันตรงติงกันทุกวันทุกวันเนอะสะสมไป30วันเนี่ย ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่เนาะ สะสมกันไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆ สวัสดีครับนะครับก็เมื่อกี้นี้เห็นหลายๆท่านที่บอกว่ายังไม่ได้ซื้อเลยบอกรอเงินเดือนออกงั้นถ้าเงิน เดือนออกอย่าลืมไปซื้อกันนะครับวันละแดงเราได้เลยพี่จันเพนได้เลยวันละ1แดง2แดงอ่ะสะสมไปเหอะทุกคนเล็กๆอ่ะคนละนิดคนละหน่อยสะสมไปเดี๋ยวมันเยอะไปเองเรามีเวลาอีก30วัน เนาะได้ค่ะเดี๋ยวสะสมให้เรื่อยๆนะจะได้มีเวลาคิดพล็อตเรื่องใหม่ให้พวกเราชมขอบคุณมากครับพี่น้ำเนี่ยมันคือ นี่มันคืออะไรของคำว่าที่ support จริงๆนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลยพี่น้ำมันทำให้ผมแบบว่ามีเวลาทำอะไรได้เยอะนะครับผมเพราะว่าแน ต้องคิดงานบางครั้งบางทีเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมานั่งไลฟ์เพราะว่า พร้อมแต่ถ้าวันงาน2วันเนี่ยไม่มีโอกาสได้ไลฟ์แน่นอน แล้วก็น้องแอนทับหน้าบ้านนุ่นด้วยครับที่ช่วยหาตุ้งขอบคุณครับขอบคุณทับหน้าบ้านนุ่นเนตทุกท่านเลยนะครับที่ช่วยหาตุ้งติงขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆไม่ซื้อได้ไงคนละลีเหมือนกันขอบคุณครับไปจะร้องไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง แล้วก็คือ มันต้องเป็นคนที่จะต้องเตรียมไว้ก่อนล่วงหน้าเพราะเรารู้ว่าถึงวันเวลาจริงๆเราไม่สามารถทำอะไรได้แน่นอน นะครับ น้องเจด้วยอ๋อให้น้องเจด้วยโอ้โหสุดยอดมากๆครับเดี๋ยวเจอกันวันที่2นะครับทุกคน วันที่2ไปกันได้เยอะนะครับ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรที่ อยากที่จะนำเสนอจริงๆนะทุกคนอยากให้ซื้อกลุ่มปิดกันเยอะนะครับอยาก ให้ซื้อกลุ่มปิดกันเยอะใครที่พร้อมในวันนี้ไปซื้อได้เลยนะทุกคนเนี่ยตอนนี้ข้อความเข้ามาเรื่อยๆใครที่พร้อมในวันนี้ไปซื้อเลยทักที่แชทเพจลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีตอนนี้ยอดกลุ่มปิดอยู่ที่ 3,000 คนแล้วเรานัดกันต่อนะครับขอให้ถึงหมื่นนะครับขอให้ทะลุหมื่นนะครับสวัสดีคุณรัตดานันท์ด้วยนะครับ น้องใบ ขอบคุณน้องใบด้วยนะน้องใบ